สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ในเช้าวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังอยู่คงเคยเผชิญกับความเครียดหรือความกังวลในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือแม้แต่การวางแผนอนาคตที่ยังมาไม่ถึง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสำรวจแนวคิดของสโตอิกนะครับ ปรัชญาโบราณที่ได้รับการนำมาใช้เพื่อจัดการกับความกังวลและความเครียดจากภายใน โดยหลักการของสโตอิกแล้วจะเน้นถึงการควบคุมตัวเอง และรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้อย่างสงบ แม้ว่าจะมีสถานการณ์ที่ท้าทายมากก็ตาม ซึ่งในวันนี้ผมเลยจะมาแบ่งปันคำคมจากนักปราชญ์สโตอิกที่มีชื่อเสียงหลายท่าน ไม่ว่าจะเป็นคุณมาร์คัส ออเรลิอุส และคุณ epictetus รวมถึงคุณเซเนกาด้วย ที่จะช่วยให้คุณหยุดความกังวลและปล่อยวางสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ พร้อมตัวอย่างจากชีวิตประจำวันที่จะช่วยให้คุณเชื่อมโยงและนำไปใช้ได้จริงครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นด้วยคำคมที่หนึ่งกันเลยนะครับ คำคมที่หนึ่งมาจากคุณมาร์คัส ออเรลิอุส วันนี้ฉันได้หนีจากความวิตกกังวล หรือไม่จริงๆแล้วฉันก็ได้ทิ้งมันไป เพราะความวิตกกังวลนั้นอยู่ในใจฉันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ข้างนอก ตรงนี้คุณมาคัสกำลังชี้ให้เห็นว่าความกังวลนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราเอง เป็นผลมาจากการที่เรามองและตีความสถานการณ์จากภายนอก เช่นเวลาเราเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกเครียด เช่นงานที่ต้องทำให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด เรามักจะรู้สึกกดดัน และคิดว่าความเครียดมาจากเรื่องงานนั้น แต่จริงๆแล้วมันคือการที่เรามองว่าเราต้องทำให้เสร็จทันเวลา ซึ่งเป็นการตีความของเราเองครับ ลองนึกถึงวันที่คุณมีงานล้นมือ แทนที่จะคิดว่ามันเป็นภาระที่หนักมาก ลองเปลี่ยนวิธีมองให้เป็นโอกาสที่คุณจะได้ฝึกฝนความสามารถในการจัดการงานหลายๆอย่างพร้อมๆกัน การปรับมุมมองเพียงแค่นี้จะช่วยลดความกังวลของคุณให้ลดลง เพราะคุณจะเห็นงานเป็นเรื่องที่คุณสามารถควบคุมได้มากขึ้น คำคมที่สองจากคุณมาคัสเช่นกันครับ ลืมเรื่องอื่นไปให้หมดสิ้น จงยึดมั่นในสิ่งนี้และจดจำไว้ว่าแต่ละคนมีชีวิตอยู่เพียงในขณะนี้ ชั่วพริบตาสั้นๆเท่านั้น ส่วนที่เหลือได้ผ่านไปแล้ว หรือยากเกินกว่าจะมองเห็นได้ คำคมนี้เตือนเราว่าสิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้ คือการโฟกัสกับปัจจุบัน หลายคนมักห่วงแค่เรื่องอนาคต หรือมัวแต่รู้สึกผิดกับอดีตที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อีกแล้ว แต่ความจริงแล้วสิ่งที่เราควบคุมได้มีแค่ตอนนี้เท่านั้น สมมติว่าคุณกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่กับเพื่อน หากคุณมัวแต่คิดถึงงานที่ต้องทำพรุ่งนี้ คุณจะพลาดความสุขในการสนทนาและบรรยากาศของช่วงเวลานั้นไป แต่ถ้าคุณเลือกที่จะโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า คุณจะรู้สึกว่าเวลานั้นมีคุณค่ามากขึ้น และแน่นอนว่าทำให้คุณมีความสุขอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นด้วยเช่นกันครับ คำคมที่สามจากคุณ epictetus คนเราไม่ได้กังวลกับปัญหาที่แท้จริง แต่กังวลกับความวิตกกังวลที่เราสร้างขึ้นมาเกี่ยวกับปัญหาเหล่านั้น epictetus กำลังพูดถึงวิธีที่เรามักสร้างปัญหาขึ้นมาเองในความคิดของเรา เช่นการคิดไปล่วงหน้าว่าสิ่งเลวร้ายจะเกิดขึ้น ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วอาจจะยังไม่เกิดหรือไม่เลวร้ายเท่าที่เราคิดก็ได้ ตัวอย่างง่ายๆคือเวลาคุณต้องไปนำเสนองานให้กับลูกค้า คุณอาจคิดล่วงหน้าไปว่าลูกค้าอาจจะไม่พอใจ หรือมีคำถามที่คุณตอบไม่ได้ ทำให้คุณกังวลล่วงหน้า แต่ในความเป็นจริงแล้วเมื่อถึงเวลานำเสนอจริงๆ ทุกอย่างอาจจะราบรื่นมากกว่าที่คุณคิด ความกังวลนี้จึงเป็นเพียงสิ่งที่เราสร้างขึ้น และไม่จำเป็นต้องแบกรับไว้แต่แรกก็ได้ คำคมที่สามจากคุณ epictetus นะครับ จงดูแลชั่วขณะนี้ จงจดจ่อกับรายละเอียดของมัน จงตอบสนองกับคนนี้หรือคนอื่นๆกับปัญหานี้ หรือภารกิจนี้ จงหยุดหลบเลี่ยง หยุดทำให้ตัวเองมีปัญหาโดยไม่จำเป็น คำคมนี้สอนเราว่าให้เรารับมือกับปัญหาและสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้า อย่าหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบหรือหนีจากปัญหาไป เพราะเมื่อเราจดจ่อกับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า เราจะสามารถจัดการกับมันได้ดียิ่งขึ้น และลดความกังวลที่ไม่จำเป็น ถ้าคุณมีงานที่ยากลำบาก หรือมีปัญหาที่ต้องแก้ไข การที่คุณพยายามจะหนีจากมัน เช่นเลื่อนมันออกไป หรือไม่ยอมรับว่ามันเป็นปัญหา จะทำให้คุณมีความเครียดที่เพิ่มขึ้นในระยะยาว แต่ถ้าคุณยอมรับและเริ่มต้นแก้ไขปัญหาในทันที คุณจะรู้สึกโล่งใจและมีความมั่นใจมากขึ้น คำคมที่สี่จากเซเนกา มันทำลายจิตวิญญาณของเราที่จะวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตและทุกข์ใจล่วงหน้า เซเนกากำลังบอกว่าการกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่ทำลายความสุขในปัจจุบัน เพราะเมื่อเรากังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เรากำลังเสียเวลาที่มีค่าไปโดยเปล่าประโยชน์ สมมุติว่าคุณกำลังวางแผนที่จะซื้อบ้าน แต่กลับกังวลว่าจะเกิดปัญหาทางการเงินในอนาคต การกังวลนี้อาจทำให้คุณไม่สามารถเพลิดเพลินไปกับกระบวนการในการเลือกซื้อบ้านใหม่ได้ ทั้งๆที่คุณอาจจะยังไม่แน่ใจว่าปัญหาทางการเงินจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า การใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ทำให้คุณพลาดโอกาสที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน คำคมสุดท้ายจากเซเนกาเช่นกันครับ ที่เดียวที่ปลอดภัยในชีวิตที่แสนยุ่งเหยิงนี้ คือการไม่ใส่ใจกับสิ่งที่อนาคตจะนำพามา และพร้อมที่จะรับมืออย่างมั่นใจ เซเนกากำลังชี้ให้เห็นว่า สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้คือการตอบสนองต่อปัจจุบัน และยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยใจที่พร้อมและมั่นใจ การพยายามคาดเดาหรือกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดในอนาคต เป็นสิ่งที่ทำให้เราเครียดมากขึ้นโดยไม่จำเป็น เช่นเมื่อคุณกังวลเกี่ยวกับอนาคตเรื่องงานหรือครอบครัว การพยายามควบคุมทุกอย่างเพื่อให้เกิดสิ่งที่คุณต้องการ อาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียด และไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดในปัจจุบัน และพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือร้าย คุณจะมีความสุขมากขึ้น และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ครับ และนี่ก็คือ หก คำคมสโตอิกที่ผมใช้เพื่อลดความกังวลในชีวิตประจำวัน หวังว่าทุกคนจะได้รับแนวคิดดีๆที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนให้ตัวเองโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน การปล่อยวางความกังวลที่ไม่จำเป็น หรือมองปัญหาด้วยมุมมองใหม่ๆ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราควบคุมได้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา แต่เป็นการตอบสนองของตัวเราเอง ทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะปล่อยให้ความกังวลมาควบคุมชีวิตหรือเปล่า หรือจะเลือกใช้แนวคิดของสโตอิกเพื่อสร้างความสงบภายในและมีชีวิตที่มั่นคงยิ่งขึ้น ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามรายการของเรา และถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอื่นๆที่อยากให้เรานำมาพูดคุยกันในตอนถัดไป ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับฟัง และหวังว่าเราจะได้พบกันอีกในตอนต่อไปของรายการ และพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ